ครับก็สวัสดีนะครับผมครับผมพัฒนานะครับ จากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรี ครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพาลูกค้านะครับมาดูที่ นะครับเป็นที่ติดถนนลาดยางเลยนะครับ เป็นที่อยู่ในเขตของตำบลวังดาลนะครับผมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับผม ครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับก็ ลงมาดูพื้นที่ที่จะขายกันเลยนะครับผมครับที่ดินแปลงนี้ของเรานะผมที่ดินอยู่ในเขตของตำบลวังดาลนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ก็อย่างที่ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าที่แล้วนะครับ ที่ดินของเรานะครับผมเป็นที่ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับครับซึ่งจะเป็นถนนลาดยางเส้นที่จะเข้าไปใน ตัว น่าจะเป็นอบต.วังดาลนะครับผมแล้วก็จะสามารถทะลุเส้น เส้นนี้ก็จะสามารถไปได้หลายเส้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะไป ทางเส้น33เส้นสุวรรณสอน หรือว่าจะเข้าเขต ศรีมหาโพธิ์นะครับผมเส้นนี้ก็สามารถไปได้นะครับผมแล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับผมก็จะไป ตัวกบินนะครับผมหรือว่าจะไป ทางเส้น304นะครับก็สามารถไปได้หลายที่หลายทางเลยนะครับผมที่ดินของเรานะครับผมด้านหน้าตรงนี้นะครับผมว่าบรรยากาศดีเลยนะครับเป็นวิวเขานะครับผมวิวทุ่งนานะครับอากาศดีโปร่งโล่งสบายมากเลยนะครับแล้วก็ที่ดินอยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับผม นี่นะครับผมนี่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับผมมีไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมเลยนะครับผมที่แปลงนี้ เหมาะมากๆนะครับผมสำหรับลูกค้า ท่านใดที่กำลังหาที่ที่จะทำบ้านพักอาศัยนะครับผมแปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับผมเพราะแปลงนี้ของเราถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังของเรานะครับก็ เป็นวิวทุ่งนาเลยนะครับมีเพื่อนบ้านบรรยากาศดีร่มรื่น ก็ถ้าจะเข้ามาจากถนนหลักนะครับผมก็ไม่ไกลด้วยนะครับผม ไม่ น่าจะถึง10 กิโลนะครับผมตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่ดินแปลงนี้นะผมหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณสัก เกือบ20 เมตรเลยนะครับผมนี่นะครับ ที่ดินถมเสมอ ถนนเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมสร้างบ้านเลยนะครับผม หลักเขตฝั่งทางนี้นะผมก็จะเห็นก็ หลักเขตของเรานะครับก็น่าจะประมาณตรงนี้นะครับผมมี อะไรปักเป็นสัญลักษณ์ไว้ให้อยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็ แนวเดียวกับที่ถมดินเลยนะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็อยู่หลังเสาไฟฟ้านะครับ
Okay.
เขตเราก็จะประมาณนี้นะผมหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณเกือบ20 เมตรนะครับ เราก็ลึกเข้ามานะครับ น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก60 กว่าเมตรเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็พาลูกค้าเดินเข้ามา ชมบริเวณด้านในแล้วนะครับ อากาศดีนะครับผมร่มรื่นนะครับ ลมพัดตลอดเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ของเราโปร่งนะครับผมโปร่งโล่งเลยนะครับด้านหลังก็เป็นวิวทุ่งนาด้านหน้าก็วิวทุ่งนา ด้านหน้าก็สามารถมองเห็นวิวเขาด้วยนะครับผม แปลงนี้สวยเลยนะครับผมที่ดินเนื้อที่2 งานนะครับผมประมาณ2 งานกับอีก20 ตารางวานะครับ นี่เลยนะครับผม ตรงนี้แปลงข้างเคียงเราก็เป็นสวนนะครับ นี่นะครับผมส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับผม ก็มีหลายหลังเลยนะครับผมเป็นหมู่บ้านเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้บริเวณด้านหลังที่นะครับผมก็จะสามารถมองเห็น วิวทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังหาที่ดินแปลงเล็กๆนะครับผมตามบ้านพักอาศัยนะครับ ที่ของเราแปลงนี้ก็ ถมดินไว้ให้เรียบร้อยนะผมขึ้นมาสูงเลยนะครับ น่าจะประมาณเกือบ2 เมตรเกือบ3 เมตรเลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมที่ดินคร่าวๆครับที่ดินแปลงนี้ของเรานะผมก็ ขายกัน เหมาแปลงไปเลยนะครับผมทั้งถมดินทั้ง อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมสร้างบ้านอยู่ได้เลยนะครับผมอยู่ที่ราคา 650,000 บาทนะครับผม ก็ ราคานี้เราก็รวมโอนมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม ครับก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ 066 นะครับผม 1565963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือ 064 946 9789 นะครับผม พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนแล้วก็ช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผมยังมีที่สวยๆแบบนี้อีกหลายแปลงเลยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ